ครับผมก็กราบสวัสดีตอนแลงๆนะ มื้อนี้เราก็ได้มาเลาะหาเบิ่งข้าวคือเก่าอะครับ เบิ่งข้าวว่ามันแก่ส่ำใดแล้วพอเกี่ยวไป เราก็สิได้เก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อไปขาย แล้วก็แบ่งไว้ถ้ากิน ข้าวปีนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดครับ เนื่องจากภาวะแล้งน้ำบ่พอใช้ ทางชลประทานเพิ่นก็เลยประหยัดน้ำครับ ส่งมาให้น้อย แก่บ่ทันข้าว ข้าวแก่บ่ทันน้ำอะครับ ก็สิบ่ได้งามปานใดครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะครับ สิ้นเดือนน่าจะได้เกี่ยวแล้ว ผู้ใดเคยเก็บข้าวนะครับ ลองเก็บข้าวนะ มันก็สิเป็นมันๆ ดี ส่วนทางนี้น่ะมีแต่หญ้า หญ้าหลายหลาย คนแถวนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดนาปีละสองเทื่อนะครับ เฮ็ดนาปีแล้วก็นาปัง สำหรับผู้ที่บ่เฮ็ดนาเขาเจ้าจะเฮ็ดสวนครับ จะเป็นสวนบักข้าวโพด สวนมะเขือเทศ แล้วก็บักพริกครับ สิมีทางบริษัทเขาเจ้ามาส่งเสริมปลูก แล้วเขาเจ้าก็จะรับซื้อ สำหรับคนที่บ่เฮ็ดสวนก็จะเฮ็ดข้าวแบบนี้นะครับ เฮ็ดข้าวเฮ็ดนา สำหรับปีนี้ข้าวนาแล้งจะบ่ค่อยงามปานใด สำหรับปีนี้ราคาข้าวจะสูงแหน่จักหน่อย น่าจะสูงกว่าทุกปี นะครับ ตอนนี้ก็สิมีนกปากห่างครับ มาถ่ากินบักหอย เกาะอยู่เทิงต้นไม้ เห็นบ่ครับ นกครับ นกก็ย่างมากินปลาขอน เพราะว่าตอนนี้น้ำก็เริ่มขอนแล้วเนาะครับ เพราะว่าทางชลประทานเขาเจ้าปิดน้ำแล้ว เขาเจ้าย้านน้ำบ่พอใช้ครับ เพราะว่าน้ำเขื่อนน้ำอูนน่ะจะส่งมาให้ทางชลประทาน ของประปาส่วนภูมิภาคของ เทศบาลพังโคนนะครับ แล้วก็จะส่งมาให้ เพาะปลูกทางการเกษตร ของอำเภอพังโคน อำเภอพันนาเป็นบางส่วน